สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาทำ quest โจเกรสฟานลองมอนกันต่อนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะเป็น quest ในส่วนของซูเซมอนนะครับก็มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกก็เหมือนกับทุกครั้งครับมาที่คูรูมอนนะครับรับ quest ก็เป็นเทพิทักษ์แห่งทิศใต้นะครับก็จะให้เรา ไปที่โรงกลั่นน้ำมันชั้น3นะครับคุยกับ NPC ซูเซมอน โอเคเมื่อรับ quest มาแล้วเราก็ไปกันเลยครับโรงกลั่นน้ำมันชั้น3ครับผม เอาละครับเมื่อมาถึงโรงกลั่นน้ำมันชั้น3นะครับก็พิกัดจะอยู่ตรงประมาณนี้ละกันนะก็บอกไม่ถูกอ่ะมันกลางๆ map แถวๆใกล้ๆสะพานนะ โอเคก็มาส่ง quest กัน นะครับก็ส่ง quest แล้วก็จะมี quest ให้ทำต่อนะครับรับที่ซูเซมอนเหมือนเดิมแล้วก็ ให้หา Digicore ของซูเซมอนนะครับก็ให้ตีเนโอเดวิมอนแถวๆนี้แหละครับ ก็รับ quest มาก็หากัน12ชิ้นนะครับ โอเคครับเมื่อ drop แล้วก็หน้าตาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับ ก็จากที่ลอง test มาคิดว่า drop ยากพอสมควรนะครับก็ เรียกได้ว่า2ตัวก่อนหน้านี้ก็ ไม่ยากเท่านี้นะคือคิดว่านี้น่าจะแบบค่อนข้างยากนิดนึง โอเคก็ได้ ครบ12ชิ้นแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าจากความรู้สึกนะที่ตีมาก่อนหน้านี้ทั้ง quest ของ จินลอนมอนแล้วก็ไวฟูมอนผมว่า ตัวเนี้ยเนโอเดวิมอนเนี่ย drop Digicore ได้ยากกว่า2ตัวที่ผ่านมานะ โอเคก็เมื่อครบแล้วก็ไปส่ง quest กันครับ โอเคครับก็กลับมาส่ง quest ที่ซูเซมอนแล้วก็ จะมี quest ใหม่นะครับให้รับ ก็เป็น quest ผนึกเทพ แห่งฟันลองมอน quest ที่3นะครับ ก็เขาจะให้เราไปจัดการโอฟานิมอนที่ โบราณสถานนะครับ ก็เดี๋ยวไปกันเลยครับ โอเคครับก็มาถึงโบราณสถานกันแล้วนะครับก็ พิกัดของโอฟานิมอนก็จะอยู่ตรง นี่ครับข้างในสุดของ map แล้วก็เป็นข้างบนสุดด้วยนะครับ ก็โอฟานิมอนเลเวลน่าจะประมาณ90อีกแล้วนะครับก็ถ้าเกิดใครที่เอาเลเวล80มาแบบผมก็อาจจะตีวืดได้นะครับก็แนะนำว่าให้เก็บเลเวลดิจิมอน อีกสักพักหนึ่งหรือไม่ก็ชวนเพื่อนนะครับที่แบบมีเลเวลสูงๆมาช่วยกันตีนะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองตีโอฟานิมอนกัน ก็เรียกได้ว่าบางจังหวะก็วืดบ้างนะครับสำหรับ ร่างแรกโอเคก็เมื่อตีเสร็จแล้ว เก็บของเรียบร้อยก็กลับไปส่ง quest กันครับ โอเคครับ เมื่อกลับมาถึงศูนย์บัญชาการแดดแล้วนะครับ ก็มาส่ง quest กันที่คูรูมอนนะครับ ก็ quest ผนึกเทพแห่งฟานลองมอน quest ที่ 3ก็เมื่อส่งแล้วนะครับ ก็ซูเซมอนเราจะปลดล็อกช่องนะครับ ในการพัฒนาเป็นฟานลองมอน โอเค ก็ quest ของซูเซมอนก็ ครบถ้วนสมบูรณ์แล้วครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ยังเหลือตัวไหนที่ยังไม่ทำก็ ลอง ไปทำกันดูนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนครับ ไปพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ